หลังพาทีมชาติไทยเข้ารอบบอลโลกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโค้ชซิโก้ให้สัมภาษณ์แบบนี้
ทางท่านนายกเองก็บอกว่าทีมชาติไทยยุคใหม่เนี่ย มีหน้าที่แค่ไป ซ้อมแล้วก็เตรียมแข่งขันเดินล้วงกระเป๋าขึ้นเครื่อง
จนทำให้หลายคนเข้าใจว่าอำนาจในการกำหนดทิศทางทีมชาติไทยเกือบทั้งหมดอยู่ที่โค้ชเฮงซึ่งเป็นประธานเทคนิคส่วนโค้ชซิโก้มีหน้าที่คุมทีมอย่างเดียวใช่หรือไม่คืออย่างนี้ฮะมันมองได้สองมุมนะฮะ
ครับ
คือมุมนึงก็เหมือนกับพี่ซิโก้เขายอมรับแต่มันก็จะมีคนในโลกโซเชียลบางคนเนี่ยเขาประชดหรือเปล่า <laughs> ที่บอกว่าเหมือนกับว่าจากนี้ไปก็ เฮดโค้ชนักบอลล้วงกระเป๋าอย่างเดียวเดี๋ยวโค้ชเฮงกับสมาคมจัดการอันนี้อันนี้อันนี้โค้ชเฮงอยากพูดยังไง
จริงๆมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับสมัยก่อนนักฟุตบอล ต้องบินหลายต่อไปรอในโรงแรมไม่มีใครจัดการอะไรให้เลย ซึ่งสมัยท่านนายกคนใหม่เนี่ยก็จะคือ
ครับ
เราบินไปจัดการ โรงแรมที่พักอาหารขนกระป๋องกระเป๋าไปให้หมดเลยพอผู้เล่นไปถึงปั๊บก็หยิบกุญแจพักผ่อนได้เลยไม่ใช่ต้องไปรอล็อบบี้อีก สองสาม ชั่วโมงไปถึงสนามบินต้องรออีก สามสี่ ชั่วโมงเหมือนเหมือนล่าสุดที่
อื ม
ที่ยังมีปัญหาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโค้ชและผู้เล่นทุกคนก็คือไม่ต้องเอาอะไรไปเลยเดินล้วงกระเป๋าขึ้นเครื่องบินแล้วก็ไปเล่น
ครับ คือในของโค้ชคือเราบริการ
ใช่อยู่
พวกคุณไปสบาย
คือที่ต่อไปนี้เราเราจะมีผู้จัดการทั่วไป
ๆครับ
ที่คอยอำนวยความสะดวกให้โค้ชผู้เล่นทุกคน
เหมือนตัวประสาน
ใช่ก็คือเดินตัวเปล่าขึ้นเครื่องบิน
เฮ้ย
<laughs> เพียงแต่ใช่ใช่ครับ
ธีราทรบุญมาทันโค้ชเฮงมองว่าดีกว่าแบ็คขวาของบาร์เซโลนา
ใช่